สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งการ Reaction ครับ วันนี้เรามาน้องนิวนะครับผมไปทำบราวนี่กับพี่อาร์มนะครับผมในรายการ armshare ก็ ปกติก็ถ้าเป็นเซตนี้เราก็ react กันอยู่แล้วนะครับผมเตนิวคริสสิงโตอ่าวันนี้เป็นคิวของน้องนิวน้องนิวก็มาโชว์ฝีมือทำบราวนี่เป็นของขวัญวันเกิดให้พี่อาร์มเลยโอเคงั้นก็เดี๋ยวมาดูกันว่าฝีมือจะขนาดไหนเพราะจริงๆน้องนิวเคยเปิดร้านมาแล้วชื่อร้านโบวี่กับเพื่อนๆนะครับผมตอนนี้ก็ตั้งแต่โควิดมาก็สถานการณ์ต่างๆก็เลยแบบต้องปิดไปนะครับผมแยกตัวออกจากกันทีนี้ก็น้องนิวก็น่าจะมีฝีมือเก็บมาอยู่เพราะเขาเริ่มเคยเรียนรู้อะไรพวกนี้มาอยู่เดี๋ยวลองมาทำกันดูวันนี้ว่าจะน่ากินแค่ไหนแล้วเขาเพื่อนชอบกินขนมด้วยเวลาอยู่กับเวลาเห็นน้องอยู่กับขนมก็จะมีความน่ารักเป็นพิเศษเดี๋ยวเรามาดูกันกับวันนี้ครับกับ
ใช่ อือหือ อืม
armshare ครับ อี พี ของนิวนะครับผม
ครับ
อี พี ที่แปดสิบแล้วก็ขอบคุณทาง จี เอ็ม ที วี ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูเลย รายการเป็นรายการที่อยู่นานมากเพราะ armshare คือสามารถแชร์ทุกเรื่องแล้วไปเรื่อย
เป็นไลฟ์สไตล์ไปได้ตลอดแล้วก็
ขอขอบคุณเจ
ๆเด็กในค่ายก็เพียบไปได้
ที Central
ใช่
หมด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดนี้ช็อปได้ทุกดี
แล้วสปอนเซอร์เจ้าไหนก็เข้าได้ตลอด
ใช
ลก่อนใค่ร สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ armshare นะครับต้องบอกก่อนว่ารู้สึกดีใจมากๆนะฮะที่ได้กลับมาเจอคนผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับและครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งพิเศษที่เราจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วย ซึ่งแขกรับเชิญคนนี้นะครับผมรอคอยเขามา armshare นานมาก และแฟนคลับก็เรียกร้องบอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่พี่คนนี้จะมานะครับวันนี้มาแน่นอนนะครับแขกรับเชิญของผมนะครับเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆนะเจอกันกี่ครั้งก็เป๊ะตลอดนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นคนเดียวที่ไม่เคยมา armshare เลยนะ
อืม
ผมหุ่นดีผิวพรรณดีนะฮะล่าสุดในไอ
ที่เป็นแบบแก๊งแก๊งที่เป็นแบบ senior ของ จีเอ็มเอ็ม อะ
จี ลงรูปนะครับผมโชว์ขนมปังปลานี่ตรงนี้เลยปักปักปักนะฮะวันนี้ได้เจอกับเขาแน่นอนนะครับผมไปเจอเขาเลยดีกว่าครับนิวทิติภู
รุ่นรุ่น รุ่นแบบบุกเบิกอ่ะ
โอ้โห
Happy birthday to you อ่ะ Happy birthday to you อ่ะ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 
ทำไมต้องเป็น กล้วยอ่ะ
Happy birthday ครับพี่อาร์มอันนี้คืออะไรครับของขวัญวันเกิดครับ
หยิบอะไรมาได้ก็หยิบมาก่อน
เค้กวันเกิด เค้กกล้วยหอมครับแบบยังไม่ได้แปรรูป
เออขอบคุณมากนะนิวแต่ว่ามันยังไม่ถึงวันเกิดพี่อะ
ครับผม อ้าวอ้าวแล้วไหนใครหลอกบอกว่าวันเกิดพี่อาร์มวันนี้
ฮะ วันคล้ายวันเกิดจริงๆมันยังไม่ถึงไง
ใช่สามสิบพฤศจิกายนนู่นน่ะ
ตุลาเว้ย
เอาตุลา
สามสิบตุลาแต่ว่าก็ถือว่าใกล้แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่น้องอุตส่าห์เอาเค้กวันเกิดที่เป็นเค้กกล้วยหอมที่ยังไม่ได้แปรรูปไปพี่
อ่าไม่เป็นไร อ่ะฉลองอ่ะชนหน่อยชน
แต่ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่น้องนะ
ได้พี่
มา ถึงก็กินกล้วยโชว์เลยอ่ะ
Happy Birthday พี่คนแรก
ก็เห็นพี่อาร์มบอกว่าพี่บอกเฮ้ยดูแลตัวเองดูดี
เออมันจริง
เรามันเรามันเลขสามแล้วป่ะเนี่ยเราก็ยัง
เออเลขสามแล้ว
หน้าเด็กนะพี่อะ
บ้าที่ใครก็พูดแบบนั้นแหละ
หน้าหน้าเหมือนเดิมเลยพี่ตั้งแต่ยี่สิบจนตอนเนี้ยสามสิบเลย
ไม่จริงนะนี่เปลี่ยนไปหลายเวอร์ชัน
ได้ดี
โกหก
จับได้เลยเหรอ
จับได้ อายุเยอะขึ้นเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเป็นพิเศษเพราะไม่งั้นพี่ก็จะแบบไม่มีงานทำไง
อืม อืม อ่ะก่อนนอนแต่ละคืนทากี่ตัว
อันดับแรกพี่สวดมนต์ก่อน
สวดมนต์ก่อนได้จิตใจสงบ
สวดมนต์ว่ะ
สวดมนต์ให้ผิว พี่จะสวดมนต์ให้ผิวเพราะว่าเราสวดมนต์ให้ผิวปุ๊บผิวเราก็จะเป็นที่
เป็นการสวดมนต์ให้ผิวมันมันไปเกิดใหม่แล้วพี่แล้วก็
เออให้ผิวแบบว่าเอ้ยผิวเก่าออกไปผิวใหม่แบบว่าออกมาใช่แล้วก็ดูแลตัวเองและที่สำคัญอ่ะ
มันจะผลัดเซลล์เกิดใหม่มา อ่า อืม
พี่ดูแลตัวเองดีๆอย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะพี่ไม่ต้องรออะไรนานๆไงถ้าเกิดพี่รู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้ผิวเริ่มไม่ดีหรือว่าพี่อยากดูแลตัวเองเนี่ยพี่สั่งออนไลน์เลย
อืม สั่งเลย
อยากได้ต้องได้
อันนี้สายออนไลน์
ใช่
พอกันผมก็สั่งเหมือนกันยิ่งช่วงแบบมีโปรมีนะสั่งรัวเลย
อ่า
เพราะว่ามามันไม่ต้องออกไปซื้อของสั่งอยู่ที่บ้านมันก็ได้ของเหมือนกันแล้วก็มีโปรมีอะไรอย่างเงี้ยมันลดราคาไงชอบของเซลล์
อืม อ่า
อืมบางอย่างไม่ได้อยากใช้นะแต่สั่งมาเพราะว่ามันเซลล์
อยากรู้ความลับการดูแลตัวเองของพี่หรือเปล่า
อารมณ์อารมณ์เตตะวัน
อยากรู้อยากรู้อยากรู้หน่อยนะ
หรือว่าเซลล์สั่ง
ไม่
ถ้าอยากรู้นะเดี๋ยวพี่จะมี
ไว้ก่อน
ใช้ไม่ใช้ไม่รู้
ความลับที่จะไม่ลับอีกต่อไปมาบอกให้กับขาช็อปออนไลน์แบบเราได้รู้กันนะครับ
อืม แบบ
กับมหกรรมช้อปปิ้งครั้งใหญ่ที่สุดแห่งปีกับ เจ ดี Central สิบเอ็ด สิบเอ็ด All You Can Shop ครับ
อ่า สีเหลืองใจดี
เรียกว่าเริ่มช็อปก่อนใครไม่ต้องลุ้นไม่ต้องแข่งไม่ต้องแย่งได้ทุกดีลนะครับตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบนาฬิกาแล้วก็มีคูปองส่วนลด
อืม
คือนิวเขาบอกเขาเป็นคนเสพติดของของกินไปแล้วตอนนี้คือเหมือนกับเห็นของกินตรงหน้าต้องหยิบหยิบมากินจะ
สูงสุดหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทแล้วก็แถมส่งฟรีทั่วไทยนะครับคูปองลูกค้าใหม่และคูปองส่วนลดรวมกว่า
คุมตัวเองยากมาก
สามพัน บาท
ว้า
รีบไปโหลดกันนะครับ
ว ไม่ใช่แค่นั้นครับดิวครับ
อ่า
และ flash sale นะครับเริ่มต้นที่ สิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะครับเออแล้วอย่างเงี้ยวันเกิดพี่อะช็อปอะไรให้พี่เป็นของขวัญ
นั่นแหละ สิบเอ็ด บาท
รักพี่มากเล
รัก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 ผมไม่รู้หรอกว่าพี่จะชอบอะไรแต่ผมรู้ว่าพี่ต้องชอบช็อปใน
ย
เจ ดี Central
ชอบจริงๆเพราะโปรเขาดีมากๆเลยนะครับ
เอ อ ก่อนที่จะพาพี่อาร์มเนี่ยไปที่ช็อปที่ช็อปนะ
ที่ช็อปก่อนจะพาที่ช้อปปิ้งออนไลน์
ช็อปที่ช็อป
เออ
เอออ่า
ไปทำของที่คุณชอบก่อน
หรอเรารู้หรอว่าของที่พี่ชอบคืออะไร
รู้
จริงเหรอ
ได้
ไหนบอกเมาส์ของที่พี่ชอบที่พี่ชอบคืออะไร
ของที่ชอบที่ชอบนั่นก็คือบราวนี่ไงพี่อาร์ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้ให้พี่ทำบราวนี่ด้วยเหรอ
ทำดิพี่ก็ทำด้วยกันช่วยกัน
พี่ ลองดูลองดู
อ่ะลองดู
มาตอนนี้นะครับผมเราจะมาทำบราวนี่กันแล้วแต่พี่ต้องบอกเดี๋ยวก่อนว่าพี่เนี่ยไม่มีความรู้ในการทำแบบว่าขนมหรือว่าของหวาน
อ่า อืม
ทำแต่ของคาว
เลยเพราะพี่ถนัดแต่ทำของคาว
ผมก็ต้องบอกพี่อาร์มก่อนเลยว่าผมไม่มี
บอกก่อนเลยเหรอไม่ให้เกริ่นก่อนเหรอ
ใช่ผมก็ไม่มีความรู้ในการทำ
ไม่มีความรู้ก็บ้าแล้วปกติเราทำบราวนี่เคยทำขายด้วยเออแล้วเราก็ชอบกินของหวานในชีวิตจิตใจเพราะฉะนั้นเราต้องแบบรู้เทคนิคการที่จะทำให้มันอร่อย
เคยทำเคยทำ ใช่ ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้ทำมาปีครึ่งแล้ว
มันอยู่ในสายเลือดไหมการทำของหวานหรือว่าการกินมันอยู่ในสายเลือด
ดูหน้าเหรอ
กินนะ
นี่
เออมันกินไม่หยุดเลยครับทุกคนนะวันนี้ได้ทำให้พี่ทำบราวนี่อะไร
นี่เดี๋ยวช็อกโกแลตนี่คงหมดก่อนจะเป็นเราดี
บราวนี่ที่ผมทำแบบถนัดถนัดไม่ได้ถนัดหรอกแต่ว่าที่ทำอ่ะไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายผมว่าเราเริ่มทำเลยดีกว่าอย่างแรกผมว่าเตรียมของก่อนเริ่มต้นที่ทำตัวของแห้งก่อน
เริ่มจากอะไร
อืม เริ่มจากน้ำตาลก่อนเลยอ่ะใส่ลงไปอุ้ยอุ้ยเยอะไปพี่
ยังก็สองร้อยไหมเหรอ
เอาเอาใหม่เออใหม่ แป้งเราจะใช้สามอย่าง
ครับ
แป้งอเนกประสงค์
ร่อนแป้ง
อ่ะเราได้น้ำตาลแล้วก็แป้งในจำนวนปริมาณที่เรา
เปิดดูสูตร
อ่ะ
วัดแล้วเราต้องทำอะไรต่อครับนิว
อยู่เหรอ
เรามาทำชาโกโก้ต่อ
แล้วคุณทำขนมหวานนะบ้านคุณจะเล็กกว่าทำของคาวอีกอะ
เสร็จแล้วก็ใส่ cornstarch หน่อย
จริงๆถ้ากะละมังมันใหญ่มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
cornstarch
cornstarch ก็คือแป้งข้าวโพด
พวกฝุ่นปงฝุ่นแป้งมันจะกระจายหมด
แป้งข้าวโพดที่ช่วยทำเอ่อช่วยในเรื่องอะไร
จะช่วยให้มันแบบเหมือนมันจับตัวดีขึ้น
อ๋อนึกออกแล้วเหมือนแป้งข้าวโพดเหมือนที่เขาใส่ในไอ้นั่นด้วยปะราดหน้าที่ทำให้น้ำมันข้นๆ
คงตัว อืม
อ่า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 
นะหนืดๆอะไรเงี้ยแป้งมันแป้งข้าวโพดอะไรประมาณนั้น
ใช่ประมาณนั้น
เราใช้แป้งข้าวโพดเท่าไหร่ครับ
จริงๆหนึ่งหยิบมือก็ได้ มันไม่
อ๋อ
มันน้อยมันน้อยมันไม่เลยไม่ต้องอะไรมาก
อ่า
หยิบใหญ่อยู่นะ
อ่าสี่อย่างแล้ว
สี่อย่างแล้วอะไรอีกอะ
แป้งอเนกประสงค์น้ำตาลผงโกโก้แป้งข้าวโพด
เกลือเกลือ
เกลือยังไงฮะเกลือประมาณไหนบอกก่อน
เกลือใช้ช้อนตักไม่ได้ เพราะมันต้องแบบหนึ่งหยิบมือ
อ่า
อ่าต้องไม่มองด้วย
อ่า
คือใครเขาชอบใครใครชอบเค็มก็ใส่อีก
เป็นสามหยิบเลยลูกสามหยิบเลยลูก
ยังไงต่อครับนิวใส่เกลือไปแล้วที่เนี่ยหักตีนอย่างเดียว
อ๋อโอเคโอเคอีกอย่างหนึ่งเบกกิ้งโซดาคืออันนี้เบกกิ้งโซดาตัวนี้มันจะทำให้ช่วยเนื้อก็คือ
ฟูเหรอครับ
เออคล้ายๆมันก็คือเหมือนที่บางคนเขาก็เรียกผงฟู
อ่าเบกกิ้งโซดาใส่เท่าไหร่
ใส่ไปแค่จริงๆก็หนึ่งหยิบมือหนึ่งกรัมอ่ะ
จะได้เหมือนไหมใช่ไหม
ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยอ่ะ
โอเคตอนนี้คือของแห้งเราครบแล้วครับ
คือพวกทำขนมอะมันต้องเป๊ะสูตรมากอะถ้ามันไม่เป๊ะอะ
อ่าเก็บไว้ก่อนหรือว่าเราต้อง mix อะไรไหมยังไม่ต้อง
ยังไม่ต้องเพราะมันจริงๆมันก็เดี๋ยวมันจะไป
มันจะแข็งมันจะอะไรอย่างงี้แน่ๆ
mix กับเครื่องปั่น
คือหน้าตามันอาจจะได้
โอเค
อ่านั่นเครื่องปั่นอยู่นู่น
ใกล้เคียงแต่รสชาติมันอาจจะไม่ได้อะ
มันจะแข็งมันจะอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะไม่ได้แน่ๆอะ
โอเคอันนี้หลบไปก่อนนะคะ
อ่าเราได้ส่วนผสมที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรของแห้งเรียบร้อยแล้วยังไงจ๊ะ
กินแล้ว
มาแล้ว
ได้แล้วยังไงจ๊ะพูดออกมา
ไม่ไม่ของแห้งที่ต้องที่ต้องรวมอ่ะยกเว้นน้ำตาลแต่น้ำตาลกูใส่ไปอันแรกเริ่มจากน้ำตาลก่อนเลยเริ่มจากน้ำตาลก่อนเลย
นิวบอกว่าของแห้งที่ต้องต้องรวมอ่ะยกเว้นน้ำตาลแต่น้ำตาลใส่ไปอันแรกเลยแล้วเยอะมากด้วยสองร้อยกรัมไหนเล่าสิมันคืออะไร
น้ำตาลรู้สึกต้องไปตีกับไข่ก่อนนะ
ไม่จริงน้ำตาลมันต้องน้ำน้ำน้ำตาลมันต้องละลายกับเนยแล้ว
ใช่
อ๋อ
ทีนี้ลืม
เออ
เนย
ไปเอา
แต่ว่าเราใส่กับของแห้ง
อะไรกันเนย
เออเอาน้ำตาลไปใส่ของแห้งไปแล้ว
แล้ว ลองดูไหม
ไม่ได้ทำนานไงอ่ะอยากลองเหรอเอาโอเคเตรียมเนย
อ่าลองดูลองดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
เพราะเดี๋ยวน้ำตาลมันไม่ละลายอ่ะ
เตรียมเนยมาพี่อาม butter นะครับเจ็ดสิบกรัมโอเคทีนี้มาละลายเนยกันตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะมา melt ไอตัว butter กันนะครับผมด้วยการต้มน้ำแล้วก็เราก็เอานี้ไปวางอังไว้อีกทีหนึ่ง
อ่าตั้งน้ำเสร็จแล้วเพื่อที่จะละลายเนยนะครับอ่ายังไงไหนเล่าสิ
ละลายเนยก่อน
อ่าละลายเนย
เขาใส่น้ำตาลจังหวะนี้แหละทำได้ <laughs> เคยทำอยู่
ชอบข้นไหมพี่อามชอบแบบชอบแบบ dark ชอบข้นไหม
เอาเข้มข้นเลยเอาแบบเจ้มจน
เข้มข้นแบบหมายถึงว่าเนื้อหนึบหนึบเหนียวเหนียว
เนื้อหนึบหนึบเนื้อหนึบหนึบ
เนื้อหนึบหนึบก็ต้องใส่ใส่เยอะหน่อย ปึ๊บ
นี่ตอนนี้ละลายแล้วน้องละลาย
ทุกอย่างต้องละลายน้ำร้อนหมด
ขอเนย
แล้ว
ละลายเลยไฟไม่ได้
ไปอุ่นอีกนิดนึงก็คือแล้วคือต้องใส่น้ำตาลละลายในเนยลืมละลายน้ำตาล
ต้องตุ๋นน่ะ
ไม่ก็ทำอย่างนี้สูตรที่ทำผิดตอนแรกอะทำมาถาดหนึ่งแล้วก็ผสมใหม่ถาดหนึ่งที่แบบทำจริงๆ
ไม่เป็นไรเราแก้ไขได้ตรงนี้เลย แก้ไขตรงนี้เลยอ่ะเนี่ยเทเนยเนยเสร็จแล้วเทลงในหม้อ อ่ะทีนี้ต่อไปคือตอนแรกเมื่อกี้เนยใช่ไหมละลายใส่ลงไปแล้วก็ละลายน้ำตาลกับเนยใช่ไหม
ครับ
แล้วตีปุ๊บตีสักพักหนึ่งใส่ไข่ตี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 ไปจนเนี่ยก็ดูเนื้อแบบโอเคแล้วเนื้อเริ่มแบบอ่ะดูแบบเป็นสีเดียวกันเนียนปุ๊บก็คือโอเค
อ่า ก็มีแค่เนยน้ำตาลแล้วไข่ใส่กี่ฟองเมื่อกี้
ใช่ ใส่สามครับ
ทั้งไข่ขาวไข่แดงเลยใช่ปะ
อืมอ่ะทีนี้รอบนี้พี่อาร์มเราก็ใส่อีของแห้งของเราเมื่อกี้แต่ว่าเราใส่อ่ะเราก็ใส่ทีแบบหนึ่งในสามก่อนทีละนิดให้มันแบบ
ค่อยๆละลายอ่ะค่อยๆผสม
เออให้น้องให้น้องมันแบบรวมตัวกันทีละนิดทีละนิด
ที่ รวมตัว อยากจะเห็นหน้าตาแล้วใช่ไหมมันจะรอดไหมเนี่ย
มันน่าจะทำได้แต่ว่ามันคง
แต่มันจะอร่อยหรือเปล่า
อ่ะ
ออก
ทีนี้
เดี๋ยวเตรียมเขาเรียกว่าอะไรถาดให้นิวเท
มาแปลกรสชาติเนื้อมันอาจจะแบบ เพราะน้ำตาลมันอาจจะละลายไม่หมด
ให้ไปอบช็อกโกแลตเพราะว่า
อันนี้อะไรแล้วทาเนย
ไง
ใช่ที่จริงทาเนยข้างล่างไว้ด้วยเพราะมันจะได้จะได้แบบเนี้ยจะได้ติดเดี๋ยวนะเนย
ไม่ติด
บางๆไป
อ่า
นี่ดีนะเขาใช้เนยบางเจ้าอ่ะเขาประหยัดเขาจะใช้น้ำมันพืชแทน
อ่ะงี้ไหมงี้ไหมซีกซ้ายของผมซีกขวาของพี่อาร์ม
พี่อาจจะลองกับสูตรเป๊ะ
เนื้อเธอเนียนกว่าเยอะเลยอ่ะ
จะลองกับสูตรปกติ
ไม่ไม่เรามาแก้ไขทีหลังทานไงอันนั้นคือเขาทำแบบเออทำแบบให้ดูความแตกต่าง
เนื้อแบบไม่เนียนไงเนื้อแบบพัง
เออเห็นมันมีความละเอียดแล้วมัน
อุ้ยเวลามันลงอย่างนี้มันน่ารักอ่ะ
เนื้อ
ละเอียดมันเหมือน
ดูดิ
เนื้อเนียนกว่า
แบบมันละลาย
อันนี้มีเหมือนเก็บน้ำ
เยอะเลยอ่ะ
เข้า
เ
น้ำตาลไม่เข้าไง
กัน
ออสูตรเดียวกันแท้ๆเห็นไหมอันนี้คือจริงๆอ่ะไม่ได้จะแบบว่าจงใจทำพลาดอะไรแต่จะทำให้เห็นว่า
อืม
ให้เห็นความแตกต่างถ้าเกิดเราแบบทำผิดวิธี
แบบความต่างว่า ถ้าเกิดเราสลับขั้นตอนอ่ะมันต่างเลยนะใช่มันต่างคุณดูต่างจริงแค่แบบ
จ้า
ละลายน้ำตาลกับไม่ละลายน้ำตาลอ่ะอุ้ยสวยอ่ะได้
พอแล้ว
ของพี่สวยเลย
มันต้องประมาณนี้แหละ เย้เอ้ยแต่พอทำมันดูเหนื่อยแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วมันดูแบบอ้าเสร็จแล้ว
ดูเสร็จแล้วดูน่ากินนะ
โอเคครับครูครับไป
โอเคก็
แต่แอบดูเหนียวเหนียวด้วย
นี่ครับ พีฮีทไว้แล้ว
ดูมันไม่ค่อยเหลวอ่ะ
ของอาร์มอาจจะเป็นสูตรแบบฝัดบราวนี่ไงอารมณ์แบบมีความหนึบๆอยู่ข้างใน ส่วนของนิวอาจจะออกมา
ความร้อนเท่าไหร่
ความร้อน
เป็นแข็งๆเป็นบราวนี่กรอบ
สามร้อยยี่สิบห้าฟาเรนไฮต์ถ้าเกิดตู้ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนี่ก็ประมาณยี่สิบนาทีอ่ะเดี๋ยวจับเวลาไว้ด้วย
โอเครอยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวมาดูว่าบราวนี่ที่เราอบแล้วจะออกมาเป็นหน้าตายังไงครับ
ระหว่างที่รอบราวนี่อบอยู่นะครับพี่อาร์มเนี่ยเรามาช็อปของขวัญให้พี่อาร์มกันดีกว่าอ่าวันนี้เนี่ยจะช็อป
ครับ ฟ้า
เครื่องซักผ้าแคนดี้ให้พี่อาร์มเออ
เฮ้ยได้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 
แต่ว่าจะใช้แอปเจดีเซ็นทรัลนะครับ
คือสำหรับแข่งนี้นี่ราคาไม่แพงเลยนะ
ได้
ใช่
จิ้มลงไปครับ
ครับผมอ่า
อ่าทีนี้ก็ขึ้นมาเป็นหน้านี้ search สิครับง่ายมากเลย
search สิครับอ่ะ search ให้หน่อย
นี่พี่อาร์มถูกมากเลยเครื่องซักผ้าแคนดี้เครื่องซักผ้าอัตโนมัติฝาบน
ใช่
อ๋อ
ซักได้ถึง เก้า กิโลกรัมรับประกัน
อืม
สามปีราคาน่ารักมากครับ
สามปี
จับต้องสบายกระเป๋าเลย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โอ
คือเสียไม่ต้องซ่อม้อ่ะ
เอา
อ่าฝาบนมา
ทิ้งแล้วซื้อใหม่อ่ะ
ราคานี้ดีสุดแบบไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับเลือกผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้สูงสุด
ซื้อได้สี่เครื่องเท่ากับซื้อเครื่องได้เครื่องเครื่องหนึ่ง
หก เดือนเลยนะฮะมีฟังก์ชันแช่ผ้าขจัดคราบฝังลึก
ไม่ต้องซ่อมเลยจ้ะทิ้งเลยจ้ะ
และเพิ่มประสิทธิภาพการซักนะฮะ การล้างด้วยระบบสเปรย์น้ำ วัสดุเนี่ยเป็นสแตนเลส ป้องกันการเกิดสนิมครับผม เหมาะกับคนรุ่นใหม่แบบเรามากเลยนะฮะดีไซน์ก็สวยมากๆด้วยนะครับ
ราคาถูกย่อมเยามาก
ใครชอบแต่งบ้านที่เป็นสีสว่างๆเนี่ยยิ่งเหมาะเลยครับ
อ่า นี่เรียบร้อยครับ สั่งให้พี่อาร์มเรียบร้อยแล้ว
นี่คืออะไรแคนดี้เข้าพร้อมกับว่า
โอเค
ใช่
เครื่องซักผ้า
รับหนึ่ง
เจดีอ่ะใช่ไหม
แคนดี้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้จะดี
partner
เราไปซักเสื้อกันเลยเพราะว่าเสื้อเราสกปรกมากเลย
ใช่ก็คือต้องชุดนี้แหละ ทั้งแป้งเอยนะครับผมเนยไข่ช็อกโกแลต
ใช่คือแม้แต่ตรงนี้เนี่ยแม้แต่ iPad เองก็ยัง
ก็ต้องเอาไปซัก
ต้องไปซักด้วย ใช่
ซักไม่ได้ อันนี้เก็บไว้ อันนี้เก็บไว้
เช็ดก็ได้เนาะอันนี้เช็ดก็ได้ไม่ต้องใช้เครื่อง
เช็ดเอา
ได้กลิ่นบราวนี่ไหมทุกคน
ได้กลิ่น
ได้กลิ่นเหรอเป็นกลิ่นไหมหรือว่าเป็นกลิ่นอะไรครับ
กลิ่นไหม ได้กลิ่นดีอยู่
จริงจริงจริง
อีกประมาณห้า
แต่
นาทีน่าจะเสร็จ
แต่เดี๋ยวผมขอเดินมาดูนิดหนึ่งดูหน้า
แต่มันฟูเข้ามาขนาดเท่ากันเลยนะ
อุ้ยน่ากินนะ
A few moments later.
ของนิวดูแข็งแข็ง
เย้
เอ๊เรียบร้อยพี่อาร์มวันนี้เราได้เค้กหน้าไหม้มา
เฮ้ย
เค้กหน้าไหม้วันนี้
เป็นบราวนี่เค้กเราเป็นแบบว่าสูตรใหม่
ไม่คือเมื่อกี้พอดีว่าแบบเหมือนมันหนาไป
ของนิวคือฝั่งนี้
อืม
ข้างในมันเลยไม่สุกแล้วทีนี้ก็เลยใส่เพิ่มทีนี้
อ่า
นิวคือฝั่งฝั่งขวา
ใส่เพิ่มปุ๊บก็อย่างที่เห็นมันก็เริ่มไหม้แล้ว
พี่จะทำท็อปปิ้งด้วยกล้วยหอม เพราะมันเป็นกล้วยที่นิวให้เป็นของขวัญวันเกิดพี่ ของขวัญปีแรกกูได้กล้วย เพราะฉะนั้น สามสิบ นี้มีแต่อะไรกล้วยๆ
เอ๊
choco banana เหรอ
อันนี้ของพี่แอม พี่แอมก็จะหนึบหนึบหนึบเฮ้ยก็ได้อยู่แต่ต้องชิมรสแล้วแหละ
ผมรู้แล้วเดี๋ยวเรากิน
แต่มันดูแฉะทั้งคู่เลยอ่ะ
กินพวกขอบขอบมันน่าจะกินได้
ได้
ผมชิมก่อน
ตรงกลางไม่สุก
ที่
เออมันดูแฉะแฉะอะ
ร้อนนะร้อนนะร้อนร้อนร้อน
เฮ้ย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 
ตรงขอบนะมีสิทธิ์ใช่ป่ะ
อืมมีสิทธิ์
ตรงเพราะว่าต้องใช้ความต้องต้องนานกว่านี้
ขอบขอบมีสิทธิ์ อืม
เอ้ยพี่แต่มันเหมือนเรานี่ลาวา
นี่ น่าจะต้องขอบขอบแหละ
ขอบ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 หน่อย
นี่
อยู่จะลองตรงกลางก็ได้นะก็คือชุ่มเฉยละมันผิดพลาดที่การอบแล้วล่ะมันไม่ได้ผิดพลาดที่นี่ไม่ได้ผิดพลาดที่เนื้อ
ได้ warm เตาก่อนหรือเปล่าประเด็น
ใช่นิวเก่งมากนิวเก่งมากนิวเก่งมาก
จะเป็นไปได้ไม่ได้มอง
เพราะตอนแรกดูเนื้อเนื้อมันโอเค
แต่ปกติถ้าเห็นแบบเนี้ยแฮมต้องต้องแฮมต้องปล่อยต่อ
นี่กินกับกล้วย
ต้องจิ้มจิ้มดูอะ
แต่เมื่อกี้เขาเหมือนบอกว่าไม่สุกแล้วเอาเข้าไปอีกทีแล้วนะ
หอมมาก
บราวนี่ที่ซื้อกินที่ห้างต้องเป็นแบบนี้แหละ
แล้วน้ำมันเริ่มไหม้แล้วอะ
ข้างไหน
ไม่ได้โกหกไม่ได้แย่มันอร่อยจริง
ข้างไหนพี่ผมจะได้ไม่ไป
ต้องกินขอบขอบถาดอะมันก็จะสุกหน่อยนะพี่ว่า
ไม่ได้โกหก โหนิวมันทำให้คนดูไม่เชื่อมันอร่อยเว้ย
แต่อร่อยอร่อยอร่อยกินได้จริงนี่ผม confirm เลยว่าอร่อย
ชิมนะครับ
แต่พี่พูดความจริงออกมาว่ารสชาติเป็นไง
เราพูดความจริง
เออคือ
ร้อน
อร่อยอร่อย
เอาดีๆเขาไม่เชื่อกันหมดแล้วเนี่ยว่ามันกินได้เอาดีๆมันอร่อยเลยนิวอ้าวประสบความสำเร็จนะมันอร่อยนะ
อร่อยจังหวะแบบ กินได้กินได้กินได้นะอร่อยนะ
ฝั่งพี่อาร์มอร่อยเพราะตามสูตร แต่แค่ไม่สุกหมด
ลืมอะไรอ่ะ ลืมอะไรอ่ะ
ลืมแต่น้ำมันพืช
นั่นไง
อ๋อเพราะมันจะเพิ่มความร้อนใช่ไหม
ไม่ไงแล้วก็แล้วก็ไม่มาวางไว้บนโต๊ะแล้วก็ไม่มาวางไว้บนโต๊ะ
มันต้องวางบนตะแกรง
วางไว้แล้วเหรอ แล้วก็ไม่เรียก
กูไม่รู้ไงกูให้มึงสอนกู
อ๋อ
มันเลยไม่สุกไงสิ
แล้วก็ไม่เรียกเลย
วันนี้ถือว่าพี่นี่มีแต่ได้กับได้เลยเพราะนิวให้พี่หลาย
มันแค่ไม่เกาะถาดเพราะมีเนย
เอาเหรอฉันก็ว่า
อย่างมากเลยนะ
happy
ทำไมสูตรฉัน
ครับผมไม่
มากนะ
ใส่น้ำมันพืชหรือว่านางแบบเอออะพีเมียมเป็น butter อะลืมใส่วะ
ว่าจะเป็นบราวนี่นะครับผมแถมยังให้เครื่องซักผ้าแคนดี้พี่อีกด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากได้เครื่องซักผ้าแคนดี้นะฮะเครื่องซักผ้าดีๆแบบเรานะฮะหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะครับผมต้องมาที่
น้ำมันพืชทำให้มันสุกง่ายขึ้น
เจ ดี Central เลยครับ
ครับผมกับสามวันที่ห้ามพลาดนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีเลยนะครับว่าห้ามพลาดนะครับกับมหกรรมช้อปปิ้งครั้งใหญ่ที่สุดแห่งปีกับ เจ ดี Central นะครับ สิบเอ็ดสิบเอ็ดนะครับ
มันกลายเป็นเหมือนช็อกลาวาไป
All you can
แล้ว
อื
shop เริ่มช็อปก่อนใครได้ทุกดีลได้ทุกคนครับ
ม มันเลยแฉะแฉะเลยอ่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน หกสิบสี่ นะครับ เวลา ยี่สิบ นาฬิกาช็อปได้ทุก item ตามที่อยากได้แบบไม่ต้องลุ้นไม่ต้องแย่งครับผม
และก็ยังมีคูปองส่วนลดสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับแถมส่งฟรีทั่วไทยคูปองลูกค้าใหม่รับคูปองส่วนลดรวมกว่า สามพัน บาทครับแล้วก็ flash sale ของเรานะครับกับราคาเริ่มต้นที่
ครับ
สิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะครับห้ามพลาดเลย สาม วันเท่านั้นครับ
เย้ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณนะฮะนิวอีกรอบหนึ่งครับที่มาให้ของขวัญพี่นะครับหลาย
ครับผม
ๆ อย่างเลยแล้วก็บอกต่อสิ่งดีๆกับพี่ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับคุณ
เกือบจะกินไม่ได้แล้วอ่ะ
กล้วยและบราวนี่จ้ะ
น้อง ไหนๆก็ให้พี่มาเยอะแล้วพี่ให้
อ่า
airtime นิวบ้างดีกว่านะฝาก
ให้ airtime นะ
airtime อ่ะ
ผลงาน
ก็ยาวหน่อยนะ
เลยเหรอ
เลยอ่ะ
เลยครับ
อืมเลยครับก็มีรายการนอกรถโรงเรียนนะครับผมก็แล้วก็มีกินกันเตนิว
ครับ
Special นะครับมีละครนะครับ
ครับ
on air ที่ช่องวันกับเรื่องหวานวาสนา เด็กพ่อจะต้องเลิกตามหาลูกที่ตายไปแล้ว
อ่าโอเคยังไงก็ฝากติดตามผลงานของนิววี่ด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็สนุกสนานมากๆนะก็ได้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำเพราะผมเนี่ยก็ไม่เคยทำของหวานมาก่อน
วีทีวีก็เพิ่งจบไป อุ่นไอรักในใจเธอ
อืม
ปกติก็ทำแต่อะไรแบบ
จริงๆยากนะ
กับข้าวของยาก
มันจะไม่ยากนะถ้าไม่ลืมอ่ะ
เออแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ออกมาเป็นบราวนี่ที่เราสามารถกินได้
ไม่ได้ทำนานแล้วไงไม่ได้ทำนานมากแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฝึกเดี๋ยวไปฝึก
น่าไปฝึกไปฝึก
รอบหน้าเจอกันแบบสวยๆนิ่งๆเลยนะอ่ะวันนี้อย่างที่บอกไปขอบคุณนิวมากๆเลยที่มาแชร์นะครับผม
ได้ ขอบคุณครับพี่อาร์ม วันเกิดนะครับขออวยพรนะครับให้พี่อาร์มนะครับประสบความสำเร็จนะครับทั้งในวงการแล้วก็ทั้งแบบการลงทุนนะครับผมว่าขอให้พี่อาร์มนะครับเป็นสามสิทธิ์ที่สวยงามครับผม
อ่ะรับก่อน อื ม ขอบคุณครับขอบคุณนิวี่ไปแล้วนะครับที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณ เจ ดี Central และเครื่องซักผ้าแคนดี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
อาร์มนี่เรียกพี่อาร์มนะเตเรียกเต้
Happy birthday to you Happy birthday to you
เย้ ไม่หกไม่หก
Happy
Happy birthday to you เย้
birthday
ขอบคุณครับ
เอาเทียนห้าสี่สามสอง อ่าเป่า New Normal เนาะ
ขอขอบคุณ เจ ดี Central สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้ช็อปได้ทุกดีลก่อนใคร
ร้อนอ่ะถอดเสื้อก่อน
ตอนนี้เราจะมาทำบราวนี่กันนะครับผม
อืม
โดยพี่จะให้นิวเป็นคนสอนพี่ เพราะว่าพี่เนี่ยไม่เก่งเรื่องการทำ
เอ้าแล้วไหนบอกมีครูมาสอน ไม่มี ทำเองเหรอ
อันนี้ถือว่าผิดคาดนะ
เริ่มก่อนเลยไหมล่ะจะเริ่มเลยไหมล่ะ
ขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน
โอเคพี่โอเคโทษทีผมมาห้าสี่สามสอง
แต่นี่ถือว่าผิดคาดนะ
ผิดพลาดยังไงพี่
ตอนแรกพี่นึกว่ามันจะหนักไง
แต่มันทำไมพี่
โอ้ที่แท้เบาดิ
อ๋อเบานี่ไม่หนักเลย
จะเล่นมุกแล้วนิวไม่ยอมเล่นด้วยนิวตัดมุก
ไม่ส่งไงไม่ส่ง
แต่ปกตินิวเป็นผู้ข้ามมุกเหรอคือมันนิวอ่ะจะแบบพูดเลยก็คือพูดเลยแต่ไม่ได้ฟังว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเล่นมุกอะไรอยู่วะ
จะเล่นอะไร ก็ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่มุกบางมุกไม่
ใช่
get ก็ไม่สนใจ
นิวจะเป็นคนตัดมุกไงแล้วคือแบบบางทีเตจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาอยู่คนอื่นคนอื่นจะเล่นอะไรคือแบบนิวก็จะแบบไปของนิว
ถามแล้วก็ไม่ตอบแล้วก็ไม่ส่งมา คือรับไปแต่ไม่ส่งมา
เล่นไม่เตรียมไง
เออ ไม่แต่พอเตรียมปุ๊บมันก็ดูไม่ธรรมชาติไง
ใช่ โอ้ยอ่าอ่าอ่าจริงๆแล้วนิวเขาทำขนมหวานนะครับผมแต่เขามันไม่ทำนานจริงอ่ะตั้งแต่เขาทำตั้งแต่ต้นต้นโควิดปีที่แล้วอ่ะนี่หายมาปีครึ่งก็ไม่ได้ทำเลยอะไรเงี้ย
อืม พี่ว่าพอไม่ทำสักพักมันก็ลืมอ่ะ
มันเป็นสูตรแบบต้องเป๊ะๆไงมันลืมเลยพวกเนี้ยอืม
อืม แล้วบางทีอ่ะมันจำนวนได้แต่ลำดับที่ใส่
ผิด
ก่อนหลังแค่สลับกันแบบบางทีมันไม่ละลายอ่ะเหมือนตัวไหนมันละลายยากกว่าไปใส่ไปใส่ก่อนปุ๊บนะอีตัวหลังไม่ละลายเลยแหละ
ใช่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  ไม่ทำอาหารเนี่ยผิดยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อืมยังแก้ได้รสชาติอ่ะ
เออแต่ทำทำไปพวกขนมหวานไม่ได้ผิดก็คือไปเลยนะเจ็บล้มใหม่
ก็ช่วงเนี้ยพี่ก็ทำขนมบ้านเพื่อนใช่ปะมันมีอยู่ทีนึงอ่ะ
อืม อืม
ฉันใส่ไข่หรือใส่อะไรไม่รู้ไปช้าไปครั้งนึงอ่ะมันออกมาไม่เหมือนกันเลยอ่ะคือครั้งแรกมันเนียนมากเลยครั้งทำไมมันฟูจังมันฟูแบบฟองอากาศเยอะแล้วมันก็ขึ้นมันดีมากเลยทั้งที่สูตรเดียวกันอ๋อใส่อันเนี้ยหลังกับก่อนไม่เท่ากันแค่นั้นเองเออ
หรอ นิดเดียว อืมใช่มีผลเยอะมากนะครับผมอ่ะเอามาดูกันอันนี้ก็เห็นความน่ารักวันเกิดพี่อาร์มด้วยแล้วก็นิวก็มาทำขนมให้ทานนะครับผม
เหมือนเป็นช็อกโกแลตลาวามากกว่าไม่ใช่บราวนี่อ่ะ
เออเหมือนช็อกโกแลตลาวาเหมือนกับพวกเหมือนช็อกลาวาหน้านิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเออพวกไงมากกว่าเบลนี่หน้านิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ถ้าสูตรทำว่ากินได้อะทำว่ามากินได้แต่คือถ้าสูตรทำมันแค่อาจจะแบบไม่เป๊ะไม่
เออ รูปร่างหน้าตามันอาจจะไม่เหมือนที่คิด
รูปร่างไม่ได้เฉยๆใช่ใช่
หรืออาจจะใส่ช็อกโกแลตเยอะเกินไปไม่รู้นะ มันเลยดูละลายละลายเลยเลย
เป็นไปได้เพราะใส่เม็ดช็อกเม็ดไปเยอะอยู่อืม
อืม ก็บอกว่าเอาเข้มๆ
เอาเข้ม
เออ
อืมส่วนนิวก็มาสร้างสีสันนะครับจริงๆนิวก็นิวไม่ค่อยออกรายการวาไรตี้เยอะเท่าไหร่ส่วนก็จะมีแค่ของตัวเองกับเนี่ยรถโรงเรียนนั่นแหละมีบริเพิ่งจะออกมาทางเชียร์เนี่ยใช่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 
อืม มีรายการประจำของตัวเองอยู่แล้วไง ไม่ค่อยไปเป็น guest แบบรายการคนอื่น
ไม่ค่อยเป็นโหหายากมากที่นิวจะเป็น guest ครับน้อย
ในช่วงนี้งานอาจจะเยอะด้วยมั้ง
ชอบนิวชอบเป็นงานอัดๆกันนะโอ้
อืม
น้องก็ทำเต็มที่
คิวอาจจะถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ถ้าใครโชคดีก็จะเจอนิวที่พารากอนบ่อยๆนะเราจะไปดูกันได้
ไปทำอะไรอ่ะ
น้องก็ชอบแบบไปทำธุระปะปังในห้างอะเข้าแบงค์เข้าแบงค์อะไรอย่างเงี้ย เออชอบเจอน้องอะไรเงี้ยอืมโอเคครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย